สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
มีรายงานข่าวจากทางเว็บไซต์ อีวานบานารัน ดอท คอม นะครับ ว่าทาง เอ เอช เอ็ม หรือว่า Honda ประเทศอินโดนีเซียนั้นกำลังเคลียร์สต็อกเก่าของ Honda Vario หนึ่งห้าศูนย์ หรือว่าหมายถึง Click หนึ่งห้าศูนย์ เวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ซึ่งตรงนี้คาดว่าจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า All New Honda Click หนึ่งหกศูนย์ รุ่นใหม่กำลังจะมาถึงในอีกไม่นานนี้ โดยข้อมูลได้แจ้งว่า Vario หนึ่งห้าศูนย์ หรือว่า Click หนึ่งห้าศูนย์ นั้นใกล้จะหมดจากท้องตลาดแล้วในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นจากทางผู้ผลิตและก็ตาม dealer ต่างๆในอินโดนีเซีย ซึ่งตามปกติเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการนับถอยหลังเข้าสู่โมเดลใหม่ของรถรุ่นนั้นๆ และก็คาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณ สาม หรือว่า สี่ เดือนหลังจากนี้ เพื่อเข้าสู่การปล่อยรถรุ่นใหม่อย่าง All New Click หนึ่งหกศูนย์ เข้าสู่ท้องตลาด ประกอบกับที่มีการค้นพบรหัสสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ All New Click หนึ่งหกศูนย์ อย่าง เค สอง เอส ก็ยิ่งทำให้ข้อมูลทุกๆอย่างนั้นชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ โดย All New Click หนึ่งหกศูนย์ นั้นจะใช้เครื่องยนต์เดียวกันกับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ที่มาในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี แบบ สี่ วาล์ว มีชื่อเครื่องยนต์อย่างเป็นทางการว่า อี เอส พี Plus รวมไปถึงการดีไซน์ภายนอกตัวรถนั้นจะมีการออกแบบใหม่ด้วยครับ อย่างเร็วที่เราจะได้เห็นการเปิดตัวของ All New Click หนึ่งหกศูนย์ นั้นก็คือในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แต่หากว่าสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ทำให้กระบวนการนี้จะต้องเลื่อนออกไปนะครับ ก็อาจจะมีการเปิดตัวกันในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ทางเราจะเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็ว
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส